สบายดีถูกคิวถูกคนสบายดีจ้าสบายดีทุกคนทุกคนเลยเนาะ วันนี้เรามากิน ลูกศิลกันทุกคน แต่ว่าจุดเด่น คือน้ำจิ้มอยากให้เบิ่งเนาะ แน่นสุดๆทุกคนเอาลวงลงมา บ่ได้อัด บ่ได้อัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งหลายมื้อเลยเนาะทุกคนเนาะแบบว่า กินฮอดน้าแดงเนาะเห็นอยู่บ่เนาะเห็นอยู่ เห็นอยู่บ่ จะให้ลองให้ลองได้ทุกคนเพิ่นนะ มาเบิ่ง ดู โอ้โห น้ำแตกเลย เห็นแล้ว สุดยอด เผ็ดจัด อื้อหือ จึงก็ แซ่บมาก แซ่บปลาพะเรือมาเริ่มแล้ว อืม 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 แซ่บ อืม อืม แซ่บ แค่เห็นน้ำจิ้มนะคะน้ำแตกจวกๆเลยทุกคนเลย โถ่ อืม แซ่บ อืม แซ่บ อืม แซ่บ มาทุกคนมา แซ่บเลยบอกเลย เผ็ดมาก แซ่บ อืม กระหล่ำนะทุกคนเนาะ ดู ดู แซ่บ แซ่บเผ็ด ไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปแบบมาประมาณสี่วัน สี่วัน ไปฉีดวัคซีนมาทุกคน มันเพลียมันเมื่อย มันนี้ก็เลยจัดหนักเลย มีแต่คนถามว่า บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่บ่มีเวลานั่นเองเนาะ วันนี้ว่าง เออ จัดให้เลยมันนะ แต่ปกติมีแต่คนถาม บ่เห็นคลิปลงบ่เห็นเอาคลิปลงเนาะ บ่ลงมาหลายมื้อแล้วเพราะว่า บ่มีเวลานั่นเองทุกคน แล้วก็ไปฉีดวัคซีนมาเลยเคลียร์แบบงานแบบนี้ แต่มื้อนี้ว่าง จัดทุกคน เผ็ดมาก ใส่ อ่า เอ็นหมูนะเขาถือลูกศิษย์เอ็นหมู เห็นกับแบบผิดล่ะ ทุกคนน้ำจิ้มนี่กินยังก็อร่อย ซื้อมาแบบ กระปุกนี่ร้อยห้าสิบ แต่ ต่อแถวซื้ออะสามชั่วโมง จนชีถออะไรทุกคนนะ แต่ว่ามันแสบไปเลย อื้อหือ อื้อหือ แก้เผ็ด โอเคครับ บ๊ายบาย